สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ ก็มาพบมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ คลิปนี้ก็สิเอาสูตรจับคู่ครับ สูตรที่หนึ่งก็เอาเป็นเด่นปะทะล็อกครับ เป็นสูตรที่เดินดีอีกสูตรหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าเด่นสิผิดบ่แค่นั้นแหละครับ เด่นตัวเด่นจะผิดไหม ตัวที่มาตัด ถ้าเด่นผิดก็คือผิดครับ แต่สูตรนี่เดินดีครับ สูตรวิธีจับวิธีจับคู่นี่ครับ มันเข้าเขาดีครับก็อยากเอามาให้พี่น้องเมืองเพื่อสิมีโชคมีลาภนำกันครับ ในแต่ละงวดนะครับ ก่อนไปเบิ่งสูตรครับ ฝากคำเตือนครับคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณหาตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้ในงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ก็ให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจในการรับชมในการเอาไปใช้ครับ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบ ก็กดไลค์กดแชร์ครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านครับ เป็นเพียงสูตรคำนวณครับ เป็นเพียงสูตรคำนวณ แต่สถิติก็ย้อนหลังก็เดินดีครับ จะเดินหน้าสิเป็นอย่างไรไก่พี่น้องพิจารณาเอาครับ ใส่ดุลพินิจในการเอาไปใส่ครับวันนี้เข้าสู่สูตรครับ <coughs> ผมก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดแล้วครับ ก็อยากให้พี่น้องถือเลขถือหวยคือกันครับมาเมืองกันเลยครับ สูตร สูตร จับคู่สูตรที่หนึ่งครับ สูตรนี้ก็สิใส่หลักร้อยบนครับ หลักหน่วยบนครับ เอามาบวกกันครับ แล้วก็บวกแปดคงที่ครับ บวกแปดคงที่ หลักร้อยคือห้า หลักหน่วยคือสาม บวกแปดคงที่ แปดบวกแปดได้สิบหกครับบวกหก หกตัวนี้เดินแต้มครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เดินได้ได้ห้าหลักครับ เดินให้ได้ห้าหลัก หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหลัก แล้วสิฮู้ได้จังไดว่าตัวใดตัวเด่นครับ ก็มีเลขล็อกนี่ครับประเด็นปะทะล็อกนี่แหละครับ เลขล็อก คือเลขเด่นคงที่เหรอครับ อ๋อล็อกล็อกล็อก อ้าว อ้าวเขียนผิดครับ สิเขียนเลขผมไปเขียนล็อก เขียนสินี้ก็ได้ครับ เลขล็อก คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด นี่ครับเลขล็อก เลขล็อก คือศูนย์หนึ่งสองห้าหกเจ็ด เป็นสูตรที่เดินดีครับ กับพี่น้องไปเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งได้ตั้งเลขล็อกตัวนี้เลยขึ้นแล้วครับขึ้นมา อันนี้บ่มีที่มาเด้อครับผมผมคิดเองครับ ผมคิดขึ้นมาเองว่า เลขในหกตัวนี้มันเข้าดีในแต่ละงวดผมก็เลยตั้งขึ้นมาครับ บ่ได้เอาไปบวกตัวใดบ่ได้เอามาตัวใดคือผมคิดขึ้นมาเองเลยครับ ศูนย์หนึ่งสองห้าหกเจ็ด งวดที่แล้วก็เข้าศูนย์ครับนี่ เข้าศูนย์ คือศูนย์บนนี่ครับคือศูนย์บน แต่แปดแต่เขาบ่เข้าล่างครับงวดงวดที่ผ่านมาบ่เข้าล่าง บัดนี้ก็จับมาเอามาส้นกันครับมันส้นกันตัวใดก็คือตัวนั้นเด่นครับ คือศูนย์ นี่ครับ หนึ่งบ่มีสองบ่มีห้าบ่มี หกเจ็ดครับ นี่ครับ สิส้นกันอยู่สามตัว คือศูนย์หกเจ็ด บัดนี้สิฮู้ได้จังไดก็สิไปจับคู่กับตัวใดครับ ก็คือมาจับคู่กับ เป็นล็อกเคลื่อนครับ เป็นสูตรเลขล็อกเหมือนเดิม คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เก้า นี่ตัวที่จับคู่ วันนี้มันส้นกันมาเนี่ย ตัวเลขมันสิส้นกันอยู่ สองตัวครับ คือศูนย์ ศูนย์กับหก ตัดออกไปเลยครับ ก็สิเหลืออยู่หนึ่งสองสามเก้า ก็จับคู่เลยครับบัดนี้ หก หกจับคู่กับหนึ่งสองสามเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกเก้า เจ็ด หนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดเก้า ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เก้า สี่สามสิบสองได้สิบสองสุดครับ <coughs> ได้สิบสองสุด มันก็ยังหลายครับ ก็สิเฮ็ดจั่งใดตัดสิตัดให้มันเหลือหน่อยสุดที่สุดก็มีวิธีตัดครับ นั่นก็คือ สูตรนี้ครับ ตัวนี้คือเป็นไอ้สูตรมันครับ สามสามหนึ่งสอง เป็นเลข ตั้ง ขึ้นมา เป็นเลขล็อกครับ แบบนี้ ก็คือเอาหลักสิบ หลักสิบ หลักสิบบนครับบวกกัน คือศูนย์บวกศูนย์ ก็ได้ศูนย์ครับ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ เอาศูนย์ตัวนี้มาบวก เลขคงที่นี่ครับ คือเอามาบวกเลขคงที่สามสามหนึ่งสองนี่ครับ ศูนย์บวกสามได้สามครับ สามมาบวกสามครับ ได้หก หกไปบวกหนึ่ง ได้เจ็ดครับเจ็ดไปบวกสองได้เก้าครับ นี่ครับ ตัวที่เอาเสียงมาตัด คือสามหก เจ็ดเก้า สาม หก เจ็ด เก้า สามหก เจ็ด เก้า ขั้นตอนต่อไปครับ ก็คือใส่ ใส่เลขล็อกครับบัดนี้ เลขล็อกอีกสูตรครับ คือล็อกสูตรนี้ครับ นี่ครับ ใส่สิบบน บวกร้อยบนครับ สิบบนบวกร้อยบน สิบบนคือศูนย์ บวกร้อยบนคือห้า ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้าครับ แล้วก็มือมือล็อกมันครับ นี่ครับล็อกห้า ล็อกห้า ก็จะได้สองหนึ่งแปด สองหนึ่งแปด สองหนึ่งแปด เอามาตัดเลยครับเอามาตัดที่จับคู่ไว้ครับ เอามาตัดสุดนี้ครับสุดที่วงกลมไว้นี้ สองหนึ่งแปด สอง หกสองเจ็ดสองครับ หกสอง เจ็ดสอง หนึ่งครับ หนึ่งกับหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปด แปดบ่มีครับ แปดบ่มีก็สิได้เหลือสี่คู่ครับ เหลือสี่คู่ เดี๋ยวถ้าเอาชุดนี้มาตัดครับ สูตรนี้อีก คือใส่หลักพันครับ ใช้หลักพัน หลักพันคือ คือสี่ นี่ครับหลักพัน คือสี่ สี่กับเมืองล็อกสี่ครับ ล็อกสี่ นี่ครับ ก็สิได้เจ็ดแปดเก้า ถ้าเอามาตัด ถ้าเอามาตัดสุดนี้ สุดที่ดึงออกมานี่สี่สุดนี่มันก็สิได้ แค่เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งครับ แปดบ่มีเก้าบ่มีครับ ถ้าผมเสียมาตัดตัวนี้เลยครับ ผมเสียมาตัดตัวนี้ เพื่อกระจาย ความเสี่ยงออกไปครับ เจ็ด ก็คือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เอามาแล้ว เจ็ดสองเอามาแล้วเจ็ดสามครับ เจ็ดเก้าครับ แปด แปดบ่มีครับ มีเก้า ก็คือหกเก้า หกเก้า ศูนย์เก้า ขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไป ผมก็สิเน้นให้ตัวนี้ครับ เอาไปก่อนเลยคือตัวนี้ นี่ครับ ถ้าเอาเด่นบน สูตรเด่นบน เต้าหาเจ็ดแปดมาตัด งวดที่มันได้หาเจ็ดแปดครับ งวดก่อนนั้นได้หาได้สามห้าหก สามห้าหก มันก็เข้าสามครับ งวดนี้มันได้หาเจ็ดแปดหาบ่มีครับ มีเจ็ดตัวเดียวครับ มีเจ็ดส้นเจ็ดตัวเดียวก็คือเจ็ดแบบนี้ถ้า ถ้าเอาสุดแต้มสูงมาตัดครับ สุดแต้มสูงมาตัด มันก็จะได้อยู่ศูนย์สามหก สุดแต้มสูงวิธีหาก็คือ เอาสามตัวบน เอาสามตัวบน กับสองตัวล่างครับได้พี่น้องมึงตัวใดมันแต้มสูงกว่าหมู่เอาตัวนั้นมาเทียบล็อกครับงวดนี้มันคือได้เก้า เก้าก็มาเทียบล็อก คือเก้าครับล็อกเก้าก็ได้ศูนย์สามหกครับหลักพันคือได้สี่ สี่ก็คือเจ็ดแปดเก้าสูตรแต้มสูงได้ศูนย์สามหกจะเอาศูนย์สามหกมาตัด มันก็ได้เหมือนสุดโตครับ คือศูนย์ก็คือศูนย์เก้า สามก็คือเจ็ดสาม หกก็คือหกสองหกหนึ่งหกเก้า ถ้าเอาสูตรนี้ <coughs> นี่ครับ เอาหลักสิบบวกหลักหน่วย ศูนย์บวกสาม ก็ได้สามครับ สามเดินแต้มสี่ ห้า นี่สูตรนี้ สูตรนี้มันส้นสามครับก็คือสามคือเจ็ดสาม แล้ววันนี้ถ้า เอาหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่าง สามบวก แปดก็ได้สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็เดินแต้มครับเป็นสองเป็นสาม ถ้ามาตัด มันก็ได้ นี่ครับ หนึ่งสองสาม มันก็สิเด่นอยู่ตัวนี้ครับ ผมก็สิให้เด่นตัวนี้ครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม หกหนึ่ง หกสอง สองหกก็ได้ เอากลับตัวเอาครับ อันนี้เป็นตัวรองครับ เด่น รอง งวดวันที่ สิบหก เดือนเจ็ด หกเจ็ดครับ กลับตัวพร้อมนะครับ เอาครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้ามั่นใจก็จัด ไม่ชอบก็ผ่าน เท่านั้นครับแต่ผมก็ พยายามสุดๆก็อยากให้มันเข้าสุกงวดนะครับ อยากให้พี่น้องถือ เลขถือหวยนำกันครับ สำหรับ ผมแล้วผมสิให้เป็นบนล่าง บนล่าง แต่ว่าก็เน้นไปที่บนครับ เน้นไปที่บนกันล่าง สูตรเด่นล่างก็ นี่ครับสูตรเด่นล่าง ถ้าเอามาส้นกันมาเอามาตัดมันก็ได้คือกันนะครับ เจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง เพราะว่ามันส้นกันที่สองกับเจ็ด นี่ครับสอง หาบ่มีครับ นะครับ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับชอบก็จัดบ่ชอบก็ผ่าน ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับ ไก่เมืองโฆษณาให้นำแหน่ก็ได้ครับเป็นกำลังใจ หาคลิปดีๆมาให้มึงครับ สวัสดีครับ